วิธีปิดการเข้าถึงแบบพิเศษสำหรับมือถือของ Xiaomi นะคะ ก่อนอื่นก็ให้เข้าไปที่เมนูตั้งค่า แล้วก็เลือกเมนูตั้งค่าเพิ่มเติมค่ะ แล้วเลือกเมนูการช่วยเหลือพิเศษ ก็ไปดูที่แอปที่ดาวน์โหลดมานะคะ แล้วก็กดเข้าไปตัวไหนที่เปิดถูกเปิดไว้นะคะ ก็จะขึ้นเป็นสีเขียวก็ให้เรากดปิดให้หมดนะคะ ให้ให้เป็นสีเทา พอกดเสร็จแล้วก็กลับไปที่หน้าเดิมนะคะ ออกจากเมนูไปได้เลยค่ะ รายการหรือเมนูบางอย่างอาจจะเปลี่ยนแปลงไปตามรุ่นนะคะ เสร็จแล้วก็ให้เราลองไปเข้าใช้แอปของธนาคารอีกครั้งนะคะ ว่าเข้าได้ไหม แต่ถ้าหากว่าเข้าไปแล้วยังเข้าไม่ได้ ก็แนะนำให้เปิดปิดเครื่องใหม่นะคะ แล้วก็ลองเข้าดูอีกครั้งค่ะ หากเพื่อนๆมีคำถามอะไรนะคะ สามารถที่จะเม้นไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ จะเข้ามาตอบให้ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะโปรดกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารในคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมและรับฟังค่ะ สวัสดีค่ะ